สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อๆเน้นๆวันละ3คู่เราเจอตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เอามาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง3คู่เลยเป็นเวลาเดียวกันหมดเลยคือ2ทุ่มตรงนะครับไปดูกันคู่แรกครับไปดูไบรตันครับทีมอันดับ9วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางนิวคาสเซิลทีมอันดับ4นะฮะโดยคู่นี้เจอกับเกมล่าสุดเสมอกัน1-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ ไบรตันเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดเอาชนะเวสต์แฮมมา 3-2 ครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะครับชนะ4แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะอิปสวิชมา 3-0 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับไบรตันเหมือนเดิมครับริมเส้นจะมีทางคารุมิโตมะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางแดนนี่เวลเบคครับส่วนทางนิวคาสเซิลตรงกลางจาคอบเมอร์ฟี่ครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กซานเดอร์อิซักครับก็ต้องบอกว่า ไบรตันแม้ว่าจะชนะเกมล่าสุดแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ชนะใครเลยมา5เกมติดๆแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ยังดูไม่ค่อยไว้ใจครับเพราะนิวคาสเซิลเนี่ยกำลังเดินหน้าเต็มตัวครับเพื่อรักษาพื้นที่ในการไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้านะครับแล้วผลงานช่วงหลังต้องบอกว่าโหสุดมากครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ว่านิวคาสเซิลกำลังคึกครับมองว่าดีพอจะบุกมาทุบเอาชนะไบรตันที่กำลังมึนๆงงได้เลยถึงบ้านนะ3-1ครับ คู่ที่2เราไปดูลอนดอนดาร์บี้แมตช์กันในเวลา2ทุ่มเหมือนกันนะครับดูเวสต์แฮมครับทีมอันดับ17ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางสเปอร์ทีมอันดับ16โดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นสเปอร์ชนะ 4-1 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเวสต์แฮมไม่ดีนะฮะเสมอ2แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้ไบรตันมา 3-2ส่วนสเปอร์เนี่ยชนะ2แพ้3ครับเกมล่าสุดเล่นในถ้วยยูโรป้าเอาชนะโบโดกริมมา 3-1 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเวสต์แฮมวันนี้เกมรุกจะมีทางจารอดโบเว่นจะยืนเป็น playmaker โดยหน้าเป้าจะเป็นทางนิคลาสฟูครุกนะครับส่วนทางสเปอร์จะมีทางมาติสเตลกับทางริชาร์ดิซอนนะครับในแนวรุกครับก็ต้องบอกว่า เวสต์แฮมกำลังเป๋หนักเลยแต่ว่าวันนี้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเรียกความมั่นใจให้แฟนๆในสนามของพวกเขานะครับเพราะว่าวันนี้เล่นในบ้านครับเพราะว่าสเปอร์เนี่ยน่าจะปล่อยจอยแล้วครับในเรื่องของเกมลีกครับเรียบร้อยนะฮะเพราะว่า เข้าไปเกมแรกเนี่ยในรอบรองเนี่ยก็เล่นได้ดีมากๆนะฮะวันนี้คงมาแบบว่าไม่เต็ม เพื่อ สำหรับยูโรป้านัดต่อไปเต็มที่ผมมองว่าวันนี้สเปอร์จะมาแบบไม่ค่อยเต็มแล้วเวสต์แฮมจะแรงจูงใจสูงกว่าน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเอาใจแฟนๆได้ครับ2-1ครับ คู่สุดท้ายนะครับเป็นที่เวลา2ทุ่มเหมือนกันนะครับไปดูเบรนท์ฟอร์ดครับทีมอันดับ11วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ทีมอันดับ14นะฮะโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นแมนยูชนะ2-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ เบรนท์ฟอร์ดชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะฟอเรสต์มา 2-0 ยอดเยี่ยมนะฮะส่วนทางแมนยูเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับในยูโรป้าเอาชนะแอตเลติกบิลเบามาถึงบ้านเลย 3-0 นะครับไปดูไอ้ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดนี้เกมรุกจะมีทางยูแอนวิซ่านะครับจะเล่นกับทางเควินเชดครับส่วนทางแมนยูเนี่ยตรงกลางวันนี้เมสันเมาส์ครับน่าจะได้โอกาสเป็นตัวจริงครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางลาสมุทฮอยลุนครับก็ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดกำลังมั่นใจมากๆจากการชนะมา2เกมติดๆนะครับพวกเขาไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะแต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านคงไม่ปล่อยให้แฟนๆได้ผิดหวังเท่าไหร่ส่วนทางแมนยูเนี่ย จาก2เกมล่าสุดน่าจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะเลยแล้วแถมตัวหลักๆเนี่ยเริ่มทยอยกลับมาดูแล้วมาตรฐานพวกเขาสูงขึ้นมาพอสมควรนะครับแม้ว่าจะมีเกมสำคัญรออยู่แต่ว่าเกมเนี่ย แม้ว่าจะใช้ผู้เล่นไม่ใช่ชุดใหญ่ล่าสุดเต็มสุดแต่ผมมองว่าพวกเขาจะมาสู้ได้ดีครับอย่างน้อยจะไม่แพ้ครับคู่นี้ผมมองว่าแมนยูจะมายันเสมอทางเบรนท์ฟอร์ดได้ถึงบ้านเลย1-1เป็นอย่างน้อยนะครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับจากพรีเมียร์ลีกล้วนๆเลยนะครับคู่แรกครับไบรตันครับจะเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิล 1-3 ครับคู่ที่2ครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเวสต์แฮมครับจะเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ได้2-1และคู่สุดท้ายครับเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ